เจ บี GOT seven บอก stop stop หยุดหยุดเดี๋ยวนี้หยุดเดี๋ยวนี้ วันนี้นะคะพี่ เจ บี ของเราก็คือแบบไม่หายคิดถึงเราจ้า ก็คือแบบมาเออลงมาเออกินสลัดเอยใดเอยแล้วที่สำคัญคือแบบลงรูปนี้ด้วยเธอคือแบบน่ารักมากแล้วที่สำคัญคือแบบ เจาะจมูกกลับมาแล้วเธอคือติวจมูกกลับมาแล้วคือแบบเพราะคนชิคแต่คือแบบ มันเป็นไปได้ยากมากที่คน chic chic cool cool อย่างเขาจะแบบเออมาลงอะไรน่ารักน่าใจแบบ อย่างเงี้ยแกคือแบบเหมือนเขาก็แบบเช็คอยู่ตลอดว่าพวกเราคิดถึงเขาแบบเออพอบ่นว่าเออคิดถึงเขามาโผล่มาให้เห็นหน้าหน่อยได้ไหมคือแบบเขาก็มาคือแบบแกแล้วแบบน่ารักมากแล้วแบบคุยแบบคุยแบบพิมพ์คุยกับแฟนคงแฟนคลับด้วยเธอคือแบบมันน่ารักมากเลย แต่สาเหตุที่พี่ เจ บี บอกว่า stop มันอยู่ตรงนี้เว้ย อากาเซ่คือแกงขั้นสุดก็คือก่อนหน้านั้นเนี่ยคือแบบเกาหลีเขาก็ได้มีมาตรการในการแบบยกเลิกการนับอายุแบบเกาหลีแล้วใช่ไหมพวกเราก็เลยแบบเออแกงพี่ เจ บี กันยกใหญ่เลย แล้วหนึ่งในนั้นเอออากาเซ่คนนี้นะคะ ก็คือได้แบบเออเนี่ยเมื่อพี่แจ็คเดินทางมาถึงเราเจอพี่ เจ บี ก็คือแบบ ยี่สิบเก้าแล้วนะแบบชูยี่สิบเก้าแล้วนะแบบมีป้ายเลยนะแบบเออยี่สิบเก้าแล้วพี่เจบีปวดหัวเออแล้วพอวันนี้พี่ เจ บี มาเขาก็แบบเหมือนเออรีรีเหมือน retweet อีกครั้งหนึ่งแล้วเขาก็บอกว่า happy ยี่สิบเก้านะแจบอมคือแบบมีความสุขในแบบยี่สิบเก้าปีนะฮ่าฮ่าโดยโดยแบบเออพี่แจ็คสันก็คือแบบเป็นคนชูป้ายเออ แล้วพี่แจบอมพี่ เจ บี ของเราก็คือไปตอบไปตอบเลยจ้ะไปตอบเลยเห็นไหมว่า stop stop เออคำเดียวจบจบว่า stop เออมันยังไงล่ะแกคราวนี้ เขาแบบสองเดือนนะแก แกจะมาแบบโน่นนี่นั่นไม่ได้พอพี่ เจ บี เกิดก่อนตั้งสองเดือน <laughs> ฉันแบบเอ็นดูพี่ เจ บี มากเลยนะแบบ stop เออ คือแบบจะเอ็นดูใครก่อนดี ในรูปพี่แจ็คก็คือน่าเอ็นดูมากนะแบบชุดพี่แจ็คอะคือแบบฉันไม่สามารถเข้าถึงแบบเออสไตล์การแต่งตัวนี้ได้จริงๆแต่ก็คือแบบพี่แจ็คใส่อะไรก็คือดูดี แต่ถ้าคิดว่าเป็นเรา มันไม่น่าจะได้แต่คือแบบ วันนี้คือแบบเออหลังจากที่แบบเรารอคอยมานานว่าพี่ เจ บี จะมี feedback กับเรื่องนี้ยังไงก็คือวันนี้ก็คือ ได้เห็นแล้วว่า stop หยุดเดี๋ยวนี้ หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เออ เอ็นดู